สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel พูดนะครับในกรณีวันนี้นะ จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับกรณี ที่ มีบางกลุ่มนะครับ หาว่าน้องยูกิเพ็ญผกา หรือศิลปินยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเนี่ย สร้างกระแส ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อคนที่รักน้อง FC ที่ติดตามน้องมาจะรู้ว่าน้องยูกิเนี่ย เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่เป็นอะไรที่ รักษาไม่ได้ น้องสามารถรักษาให้หายได้ มันขึ้นอยู่กับ สภาวะแวดล้อม แล้วก็กำลังใจ คนที่เข้าใจน้องนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้อง จะทำให้น้อง มีกำลังใจต่อสู้กับงาน การที่ไปว่าน้องสร้างกระแส แอดดิวถามหน่อย คุณไปรู้ดีได้ยังไงว่าน้องยูกิเขาสร้างกระแส เขาทำแล้วเขาได้อะไร ตัวของน้องยูกิเองนะครับ ไม่ต้องสร้างกระแส เพราะน้องมีคนรู้จักมาตั้งแต่เด็กๆ น้องเข้าวงการมาน้องก็มีชื่อเสียง นะครับ น้องก็เริ่มใช้เสียงร้องของน้องเนี่ย ใช้ความสามารถของน้อง ในการทำให้ทุกคนรู้จัก ในนามยูกิ ก่อนที่จะมาเป็นยูกิไหทองคำเนี่ยน้องฝันฝ่าอุปสรรคมาเยอะ โดนดราม่ามาเยอะ นะดราม่าเรื่อง การเล่นคู่พระคู่นางนะครับ การออกจากวงบ้าง การไปเติบโตที่อื่นบ้างก็โดนดราม่า ถามว่าจะให้น้องอยู่จุดไหน พวกคุณถึงจะพอใจ นะ คลิปนี้แอดดิวจะบอกเลยว่าเป็นคลิปสุดท้ายที่พูดถึงเรื่องของดราม่ายูกิในกรณีที่ไปหาว่าน้องสร้างกระแส นะครับ ข้อมูลนะมันมีเยอะเกี่ยวกับคอมเมนต์ขยะเกี่ยวกับคอมเมนต์ลบๆ มันมีเยอะที่เราเนี่ยไม่เอามาพูดถึง แต่วันนี้ขอพูดซะหน่อยเถอะ ขอพูดให้กระจ่าง นะครับ นี่พูดเพราะว่า ไม่ได้อะไรเลยจากตัวน้องนะ แต่ที่พูดเพราะว่าหนึ่งคือรักน้อง เราทำเพื่อน้องนะครับ เราปกป้องน้องจากการที่เราพูดความเป็นจริงให้กับสังคมได้รับรู้ว่าเด็กคนหนึ่งนะครับ จากสายตาที่เรามองเนี่ย เขาสร้างครอบครัว เขาสร้างด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ได้ไปเกาะใครดัง นะครับ ต่อให้ใครหลายคนเอาเขาไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนไหนยูกิก็คือเวอร์ชั่นยูกิ นะครับยูกิเขามีความ unique ของตัวเอง เขามีความเป็นตัวของตัวเอง เขามีความมั่นใจในแบบของตัวเอง และเป็นสไตล์ของตัวเอง การเกาะใครดังการสร้างกระแสไม่มีเกิดขึ้นกับตัวน้องอยู่แล้ว ซึ่งน้อง ออกมาร้องไห้ในครั้งนี้ เพราะว่าทนต่อกระแสลบๆไม่ไหว เพราะน้องเป็นมนุษย์คนหนึ่ง น้องมีหัวใจครับ น้องมีหัวใจมีความเป็นมนุษย์ มีความเป็นคน มีความรู้สึก น้องเก็บมานานครับกับความรู้สึก ที่อัดอั้น2 ปีที่ผ่านมา น้องไม่เคยที่จะแสดงอาการเหล่านี้ นะครับ บางคนยังไม่รู้เลยว่าโรคซึมเศร้า บางคนยังไม่รู้เลยว่าน้อง มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจ คิดแต่ว่าเราไม่ชอบ เราก็คอมเมนต์ออกไปโดยที่ไม่คำนึงถึงตัวศิลปินว่าศิลปินจะรู้สึกอย่างไร คุณรู้หรือเปล่าว่าศิลปินเนี่ยเมื่ออยู่ใน comfort zone ที่ต้องออกสู่สาธารณชนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เป็นวงกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ เขาต้องแลกกับอะไรบ้าง แลกกับการขุดคุ้ยประวัติ แลกกับการที่ทำให้ทุกคนได้เห็นอะไรต่างๆ เกี่ยวกับตัวเขา เขาต้องแลกมา ซึ่งเขาก็ต้องยอมรับตรงนี้ แต่ทำไมพวกคุณบางกลุ่มเนี่ย หรือคนบางประเภทถึงไม่เข้าใจว่าการเป็นศิลปินบางครั้งเนี่ยมันต้อง มีอุปสรรค มันต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งเราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า บางทีเราให้กำลังใจศิลปิน ในเชิงบวกดีกว่าไหม นะ เราอย่าไปคิดว่าน้องสร้างกระแสขึ้นมา น้องสร้างกระแสแล้วน้องได้อะไรครับ น้องไม่ได้สร้างกระแสอะไรเลยนะ อันนี้ฝากถึงคนที่ไปหาว่าน้องสร้างกระแส ที่ไปบอกว่าน้องสร้างกระแส ร้องไห้เพื่อตัวเองเนี่ยไม่มีเรตติ้ง แล้วทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้เรตติ้ง เพื่อให้มีรายการติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อมีรายการหลายรายการเข้ามาถามไถ่น้องว่าน้องเป็นอะไร เพื่อจะเอากระแส เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการตลาดนะครับ มันไม่ใช่นะ น้องร้องไห้จริงๆ ออกมาจากใจและน้องเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆครับ นะ น้องเป็นจริงๆครับ น้องคิดมากจริงๆครับ น้องไม่ได้เฟกยูกิที่แอดรู้จัก น้องเป็นคนจริงใจกับแฟนคลับมาก น้องเป็นเด็กที่มี จิตใต้สำนึกที่ดี รักแฟนคลับ น้องถูกสอนมาแบบ ให้รู้จัก ให้ในสิ่งที่ควรจะให้ น้องไม่ได้ถูกสอนมาแบบ ใจร้าย หรือเป็นคนไม่ดี หรือเป็นคนที่เนรคุณคน แต่น้องถูกสอนมา ด้วยความรักความเข้าใจ และเป็นเด็กที่ สามารถเติบโตและพัฒนา โดยที่สามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ นะครับ ได้มากมายเลย นะถ้าทุกคนรู้จักน้องยูกิจริงๆ จะรู้ว่าน้องยูกิไม่ได้สร้างภาพและก็ไม่ได้สร้างกระแส วันนี้เราอยากจะมาพูดกับทุกๆท่านนะครับ ว่าให้เปลี่ยนมุมมองในการมองศิลปินคนนี้ใหม่ น้องอาจจะยังไม่ดังเท่าศิลปินคนอื่น เราพอเข้าใจนะ แต่ที่ผ่านมาตัวน้องยูกิได้สร้างอะไรหลายอย่างมากให้กับวงการบันเทิง ในศิลปินหมอลำนะครับ ก็ยอมรับว่าเด็กคนนี้เก่ง เราต้องยอมรับและชื่นชมในตัวน้องและ น้องเนี่ยมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว นะครับกำลังใจสำคัญที่สุดนะแล้วเราอยากจะให้น้องเนี่ยไป ต่อเรื่อยๆ ไปให้ถึงฝันไปต่อให้สุดนะครับ อย่าไปท้อแท้อย่าไปท้อถอย สู้ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องถอยออกมานะ สู้ต่อไปสู้กับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องยูกิละกันนะครับนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ